สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่รายการ Critical Review ที จี วันนี้นะฮะต้องขอต้อนรับน้องใหม่เป็นพิธีกรในรายการ Critical Review ทรี จี ด้วยนะครับผม ที เจ ไซ
สวัสดีค่ะ ทีเจทรายค่ะ
ใช่แล้ว
Truelife ที วี
ถูกต้องแล้วนะครับ โอ้โห รับรองฮะว่ารายการเราสดใหม่นะฮะ เปลี่ยนไปแบบนี้รับรองต้องมาดีๆขึ้นอย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงด้วยวันนี้เซียนจักรจักรจี้ก็มารายงานตัวแล้วนะครับผม แต่ว่าเอ๊ะเซียนออตโตะไปไหนนะอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรพวกคุณน่ะมาแย่งฉากพวกผมใช้อีกแล้วผมแบบเบื่อมาก
เอออ๋ออยู่นี่ไง
ทีหลังอะหัดใช้ฉากที่อื่นบ้างได้ปะคือทำที่อื่นบ้างอุ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตกมาแล้วนะครับเฮ้ยคุณจากคุณแบบเปลี่ยนบ้างดิ
ฮะฮะฮะ เออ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 
เออคุณแบบว่าอย่าแบบมาแต่ฉากผมอะผมเดี๋ยวฉากผมซีดหมดรู้เปล่าโอ้โหเฮ้ยสมมติมีอะไรว่าไปดิ
เออเออ โอ้โอ้
เฮ้ยเสมออะไรเนี่ย
อุ้ย คุณพระช่วย
มาสมองเสมออะไรครับเซียนครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็โอเคฮะผมก็พร้อมพร้อมทำงานเสมอนะฮะวันนี้ผมก็คิดว่าเยี่ยมมากเลยนะวันนี้ผมโอเคแล้วผมทำยาวๆแล้ววันนี้โอเคครับผมใช้ได้เลยฮะ
ฮะ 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 คือ คือทุกคนเห็นภาพเหมือนกับเซียนเลยนะฮะจากเสมอกลายเป็นเจ้าหญิงไปแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะเหมือนในนิทานนะฮะ
ครับผมครับผมสบายมากเลยนะครับผมโอเคนะผมโอเคครับผมโอเคเอาเลย
ฮะฮะ ฮะ ฮะโอโอเคฮะ
น้องทรายครับน้องทรายจัดการ
พอกันเลยค่ะพี่เซียนทั้งสอง เอาไว้ช่วงหน้าเรามาดูของที่เราจะมารีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ เย้
โอ้ my god
กลับมาพบกับ Critical Review ที จี
เย้
Yes sir ถูกต้องครับ
ช่วงนี้นะคะ เรามีสินค้าที่จะมารีวิวกัน มันคืออะไรคะพี่จักร
อ๋อตัวนี้ฮะทรายครับอย่างนี้ครับ
เอาเหรอ
<laughs> มันคือเมาส์ฮะจาก Tt eSports by Thermaltake นะครับ
โอ้ยโดน โดนใจมีมุกด้วย
เรามีมุกโดนใช่ไหมล่ะ
มีมุกด้วยแอบประทับใจในใจลึกๆแล้ว
ถ้าไม่ทักจะเป็นมุกแป๊ก
ใช่ถูกต้องมากครับเอาต่อต่อทันนิดหนึ่งครับ
<laughs> ต้องทักนิดหนึ่งอ่ะ อันนี้เป็นเมาส์นะฮะจาก Tt eSports นะฮะ
ฮะ
รุ่น Black Element Cyclone Edition นั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับ
แรงมาก โอ้โห สุดๆเลยตัวนี้
อ่า
พี่จักรคะ อันนี้มันคืออะไรคะ เรือหรือเปล่า
ต้องถูกต้อง
จะบ้าแล้วมันเป็นเมาส์จะเป็นเรือได้ไงเรา อันนี้มันเป็นพัดลมเออเดี๋ยวนี้ต้องประหยัดแอร์เปิดพัดลมแทน
อ่า อ๋อ ครับผมครับผม
เออ
จะเป็นเรือหรือว่าจะเป็นเมาส์อะไรยังไง คุณสมบัติจะพิเศษแค่ไหนแต่ว่าเราไปชม
ครับ
วี ที อาร์ กันเลยดีกว่าค่ะ
โอเค ไปเลย
Tt eSport ได้เปิดตัว Gaming Mouse เรียกเงินในกระเป๋าเราอีกแล้วนะครับ กับเมาส์รุ่นใหม่ที่ชื่อว่ารุ่น Black Element Cyclone Edition ที่จะมาพร้อมกับนวัตกรรมล่าสุด ซึ่งเป็นไอเดียแนวความคิดที่แหวกแนวสุดๆเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าเวลาเรากำลังมันกับเกมนะครับ คราบไคลเหงื่อก็จะไหลย้อยลงมาเว้ยดูสกปรก <laughs> แม่มันโดนมือของเรานะครับเชื้อโรคเชื้อโรคได้ขึ้น แต่ถ้าหากว่าเรามีลมเย็นๆ ช่วยพัดให้มือเย็นสักนิดนะครับ ก็คงจะดีไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะฮะ ซึ่งทาง Tt eSport ก็เลยออกเจ้า Black Element Cyclone Edition ที่มีจุดเด่นของเจ้าตัวนี้ก็คือมีพัดลมจิ๋วแต่พลังไม่จิ๋วนะครับ เพราะมีความเร็วรอบถึง หกพัน รอบต่อนาทีเลยทีเดียว และจุดเด่นอย่างอื่นก็ต้องขอบอกว่าสุดยอดเช่นกันนะฮะ เพราะว่ามี ดี พี ไอ สูงถึง หกพันห้าร้อย ดี พี ไอ แถมยังมีปุ่มมาโครถึง เก้า ปุ่มด้วยกัน เหมาะสำหรับเล่นเกมแนววางแผนแบบสุดๆเลยครับ และที่สำคัญนะฮะ ก็ยังสามารถปรับสีไฟ แอล อี ดี ได้ถึง ห้า สีเลยทีเดียว สามารถถ่วงน้ำหนักเพิ่มลดได้ตามความถนัดของแต่ละคนอีกด้วยนะครับแม่ทางเราเชื่อนะครับว่าหลังจากคุณผู้ชมเนี่ยได้ชมความสามารถทั้งหมดของมันแล้ว ก็คงไม่ต้องคิดมากเลยใช่ไหมครับ ว่าเจ้า Gaming Mouse ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคุณแน่นอนครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับรีวิวสินค้าเมื่อกี้นี้
ไอ้ยะ
ว้าว จาก Tt eSport ด้วย
อืม
Yeah.
ครับ
เรามาฟังพี่เซนสองคนลองรีวิวสินค้าชิ้นนี้ดีกว่า
อ่
เอ
อืม
า
๊ะแต่จะเอาใครก่อนดีนะ
อ่าเลือกไปครับมาเลยครับจัดมา
อืม พี่อ้อยก่อนแล้วกัน
ไอ้ยะบอกแล้วบอกแล้วจากเรื่องนี้แข่งกันไม่ได้จริงๆน้องเลือกเลย
จบ <laughs> แค่เลือกแค่นี้โหทำเป็นโอ้โหจริงจังอะไรนักหนาเซียนฮะ
เป็นธรรมดา ไม่ไม่ไม่ขออะไรเริ่มเริ่มต้นมาดมก่อนไม่ไม่มันต้องดมดูก่อนว่าของดีไหม
ไอ้เซียนเซียนต้อง
ฮะฮะ
พอแล้วพอแล้ว
ลงหน่อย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 
อะไรนะอะไร
ต้องต้องลงหน่อยไม่ตรงจุด
อ๋ออ๋อโอ้โหนี่ก็หื่นเกินโอเคฮะ
ต้องต้องดมลงมาหน่อย
เป็นไงบ้างคะ
แน่นอนฮะ ได้ครับเมาส์ตัวนี้นะฮะสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมแบบว่ามักจะซื้อเวลาเราผมตัดสินใจจะซื้อเมาส์ที่สำหรับเป็นพวก
ฮะ
gaming gear หรือว่าที่สำหรับพวกเกมเมอร์ใช้เนี่ยครับ
คือดูเงินใช่ไหมฮะ
ครับถูกต้องครับว่าราคาเท่าไหร่ก่อนเลยแพงหรือเปล่าบ้าผมอยากจะดูก่อนว่ามันเหมาะสมกับการใช้งานของผมแค่ไหนนะฮะพอดีว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย
ไม่ ฮะ ฮะ
Black Element ตัวนี้เนี่ยมันจะแถมพัดลมมาให้ด้วยโอเคฮะถ้าเราไม่ใช้มันเนี่ยนะฮะมันก็จะกลายเป็นรุ่น
กระแจ๋ว แจ๋วละ ฮะ
อ่าเรียกอะไรนะ Black
Black Element ปกติ
อ่าขอโทษครับมันจะเป็นรุ่น Black Element ปกตินะฮะเนี่ยฮะที่รูปทรงจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ครับ ครับ
เหมาะสำหรับคนมืออูมมากนะฮะก็ดูนะฮะ
มืออูมนี่คือยังไงครับเซียนครับ
มืออูมครับคือมือค่อนมือค่อนข้างใหญ่แบบฮักแบบ
อ๋อ
The Hulk นะฮะ
อ๋อเรียกมืออูมนะฮะ
ก็จะจัดได้ค่อนข้างพอดีอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ
ต่อไปมาดูที่สเปคฮะว่าสเปคนั้นเนี่ยมันเหมาะสมแค่ไหนโอ้โหความละเอียดตัวนี้ให้มาโหดร้ายมากครับ
อืม อืม
หกพันห้าร้อย ดี พี ไอ ไม่รู้เอาไปทำอะไรนะฮะเพราะผม
เอาไว้เล่นเกมไหมฮะ
ไปไปกินข้าวกับพี่ดีกว่าสองคนโอเวอร์
มันเยอะมากเลยค่ะพี่จักร
<laughs> มันเยอะมากใช่
มันเยอะมากครับมันเยอะมากเสร็จแล้วกันนี้แน่นอนฮะพอมีเป็นรุ่นนี้ขึ้นมาปั๊บมันก็เลยจะมีอุปกรณ์เสริมให้ใส่ตรงนี้เก็บไว้จ้ะเก็บหัวใจพี่ให้โอเค
อ่ะ นะฮะ อันนี้ใครซื้อไปต้องบอกระวังหายนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ไหมคะมันเล็กมากเลย
ไม่ใครไม่มีใครสนใจไม่มีใครสนใจมุกตูเลยโอเคข้ามไปครับข้ามไปครับอ่ะต่อมาฮะเอ้พอเราประกอบ
<laughs>
custom แล้วจะออกมาอย่างนี้ จะบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเหมาะสมมากสำหรับคนที่ชอบในการเซตโปรไฟล์และเก็บเอาไว้ในตัวของเมาส์นะ
อืม
ซึ่งจริงๆมันก็เป็นเอกลักษณ์สำคัญหนึ่งนะฮะเวลาเราเอาไปเล่นที่อื่น หรือเรามีการแข่งขันหรือเราเอาติดตัวไปอะไปเล่นข้างนอก ไม่จำเป็นต้องลง driver ไม่จำเป็นต้องลงอะไรกับเครื่องข้างนอกนะฮะเพราะเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีการ
ครับ ครับ
mem และเก็บเอาไว้ในตัวเมาส์เองอยู่แล้วนะฮะนั่นคือเรื่องสำคัญนะฮะมาในเรื่องของดีไซน์ก่อนแล้วกันนะฮะ
อืม ได้ครับ
ใช่
เรื่องดีไซน์ผมว่าผมจับดูแล้วนะฮะสำหรับตัวผมเนี่ยผมว่ามันถนัดดีฮะผมชอบตรงลูกกลิ้งเนี่ยเขาเป็นตัวเหมือนกับมี texture ขึ้นๆแบบนี้ฮะผมชอบมากเลย
ครับ
หลายๆรุ่นอาจจะไม่ใส่ใจแต่รุ่นนี้ผมชอบมากนะฮะรวมไปถึงรูปทรงที่เรียวลงมานะฮะ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวผมจะชอบอูมกว่านี้อีกหน่อยผมไม่ชอบให้มันเรียวลงมาอย่างนี้รวมถึงปุ่ม hotkey ตรงนี้นะฮะสำคัญมากนะฮะ
ฮะอ้าวมีให้
noob ไม่ noob วัดกันตรงนี้ <laughs> noob ลง noob วัดกันตรงนี้นะฮะเพราะไอ้ตุ่มปุ่ม hotkey เนี่ยมันสำคัญมากสำสำคัญตรงไหนฮะสำหรับคนที่เวลาเล่น hotkey ด้วยมือซ้ายฮะแล้วเราแบบว่าไม่สามารถเล่นได้ถนัดนะฮะเพราะว่านิ้วสั้น
ครับ อืม เออ นิ้วสั้นบ้างเออ
ผมเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องนี้
ฮะ
โดยเฉพาะเล่นเกมแนว strategy
ครับ
เราจะต้องมีการกด shift หรือกดอะไรแล้วนิ้วเนี่ยเราจะต้องแบบอย่างนี้เลยเหมือนคนหงิกอ่ะ
อืม
อ่าเราใช้ hotkey ตรงนี้ช่วยได้ set hotkey แล้วเราสามารถใช้นิ้วโป้งของมือที่เมาส์เนี่ยช่วยได้ในหลาย
อืม ครับ
ๆอย่างนะเพราะนั้น
อืม ฮะ
ดูจากดีไซน์ทุกอย่างลงตัวปุ่มกดก็ใช้ได้ดีผมให้ไป แปด G point ครับ
เย้ แปด จี point สำหรับดีไซน์นะครับ
ใช่
ครับผม
ต้อง
แล้วสเปคมาล่ะคะ
เออ
อ่าสเปคนะฮะก็มองว่าถ้าเราต้องการคือผมมาเป็นคนเล่นเมาส์แล้วมี
พี่เทียน
hotkey แบบนี้เพื่อที่จะเอาไว้ใช้กับเล่นแนว
ครับ
strategy ผมผมจะเล่น
ครับ
เอฟ พี เอส เนี่ยผมจะเล่นธรรมดามากไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่แต่ทำไปเล่นไปปุ่มเนี้ยเวลาเรา
อืม ครับ
set hotkey เป็นปุ่มฟันหรือปุ่มโยนระเบิดหรือปุ่มกระแทกปืนอย่างเร็วเนี่ยมันจะช่วยผมได้เยอะมากว่าผมไม่ต้องเอานิ้วไปไขว้เลย
ครับ อืม อ่ามัน
ผมเดินไปผมโชะผมโชะผมโชะได้เลยอะไรอย่างนี้นะฮะสำคัญกว่านั้นก็คือการเซตโปรไฟล์ได้ซึ่งผมผมว่ามันสำคัญมากกับการที่เราเอาไปเล่นข้างนอกและด้วยราคาประมาณนี้เนี่ยถ้าลองไป
อืม
search ดูดีๆจะรู้ว่ามันมีอยู่ไม่กี่รุ่น
ครับ
ตัวนี้เหมาะสมดีผมให้ไปแปด G point ครับ
โอเค
แปด G point ค่ะ
อ่า
แล้วความน่าใช้ล่ะคะพี่เทียน
อ้าวน่าใช้มากนะครับผมว่ายิ่งน้องสายถือแล้วน่าใช้เยอะเลย
ฮะ
เออ
นะฮะผมก็ดูรู้สึกว่าโอเคแล้วนะฮะตอนนี้
โอ้โฮ ใช้เมาส์ใช่ไหมครับเซียนครับ
เมาส์ค่ะเมาส์เมาส์
ครับมาครับมาครับมาต่อต่อเลยนะเรื่อง
อะฮะ
ความน่าใช้ของมันนะฮะผมว่ามันก็โอเคดีครับใช้แล้วก็จับถนัดมือดีวัสดุที่ผิวที่มันเป็นอ่าด้านๆแบบนี้นะฮะผมชอบมากเลยเพราะมันจับแล้วมันจะได้ไม่ลื่นดีนะฮะ
ฮะ ฮะ อืม ครับ
ส่วนตัวพัดลมเนี่ยอันนี้ต้องบอกตามตรงว่าผมอาจจะไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ว่าผมเป็นคนที่มือไม่ได้มีเหงื่อเยอะมากขนาดนั้นนะฮะพัดลมก็อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเลือกได้ผมก็อาจจะเลือกลดลงมาหน่อยแต่ไม่แน่ฮะสำหรับบางคนที่อาจจะเล่นแล้วรู้สึกร้อนหรือว่าพอใจกับความเย็นที่เมาส์จะให้คือพัดลมให้มาเนี่ยและชอบความรู้สึกแบบนี้ผมว่าซื้อมาก็ไม่แปลกอะไรเพราะเราสามารถแกะออกและถอดออกได้นะฮะ
ครับ อืม อืม
ผมให้ไป แปด G point ครับ
เย
เพราะฉะนั้นโดยรวมอ้อกมาครับตองแปดเลยครับชัดเจนครับ แปด G point
เย้
ครับผม
มาเป็นทางด้านของพี่จักรกัน ต่อเลยดีกว่าค่ะ
โอ้โหเห็นไหมต้องสายเลือกพี่แล้ว yes
แต่เลือกทีหลังนะพี่จักร
yes
ไอ้ยะไอ้ยะจะมาฟินแล้ววันนี้ผมฟินแล้วผมโอเคผมโอเคน้องแมนคนพูด message นี่เองผมไม่ได้เตรียมด้วยผมโอเคแล้วโอ้พระเจ้าผมชนะโอเค
ไม่รู้จะเอาถุงที่ไหนมาคลุมหัวอายเหลือเกินอายเหลือเกินอ่ะมาดีกว่าเมาส์ตัวนี้ฮะ
อ่าโอเคต่อโอเคต่อมา โอเคครับผม
Black Element Cyclone Edition นะฮะพี่โรจจะ พูดถึงสเปคไปแล้วว่ามันมีเรื่องของโปรไฟล์เซตได้ห้าสีห้าแบบนะครับซึ่งปุ่มการเปลี่ยนโปรไฟล์จะอยู่ที่ด้านล่างด้านหลังนี้นะครับ
yes sir ครับ เก๋เก๋
อ่าแต่ขอเสริมในจุดของเรื่องของน้ำหนักดีกว่าเมาส์แต่ละคนเนี่ยนะการใช้งานเนี่ยอาจจะต้องการน้ำหนักที่ไม่เท่ากันก็ตรงนี้สามารถปรับได้ตรงนี้เลยฮะจะมีเป็นตุ้มถ่วงนะครับนี่
ครับ นี
จะมี่ให้ห้าลูกนะฮะลูกละ สี่จุดห้ากรัมนะฮะก็สามารถแกะออกมาได้เราปรับน้ำหนักได้หกแบบเลยฮะ
น้อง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 หลายคนอาจจะไม่เข้าใจมันอยู่ที่ความถนัดบางคนก็ชอบเมาส์เบาๆนะบางคนชอบเมาส์หนักๆเพื่อให้ได้มีน้ำหนักในการ
ฮะ อืม ฮะ
control นะครับผม
ใช่อ่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องของสเปคแล้วในตัวนี้มี memory ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค
ครับ
ซึ่งก็สามารถเพียงพอนะฮะต่อการเซตโปรไฟล์ของเราไปไหนมาไหนเวลาเราไปเล่นที่เวลาเราไปแข่งเกม
ครับ
แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปลง driver อะไรในเครื่องเขาอีกนะฮะเพราะว่ามันจะจำอยู่ในตัวเมาส์เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า เยี่ยมกูด
อันนี้ถือว่าสะดวกสบายมากมีปุ่มแบบ
ครับผม
ดี พี ไอ มาให้นะฮะอยู่ตรงนี้เลยนะครับขึ้นกับลงนี่บวกลบเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ไฮไลท์ฮะตัวพัดลมนี่แหละครับ
ครับ
คือต้องบอกนะผมลองใช้แล้วเพราะปกติแล้วผมเป็นคนที่เหงื่อออกง่ายเวลาเล่นเกมหรือเวลาใช้งานจับนานๆเนี่ยมันจะเริ่มเหนอะหนะใช่ไหมเริ่มเหนอะหนะแล้วเนี่ยอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีพัดลมเนี่ยผมลองเล่นอยู่ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงเฮ้ย
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีเหงื่อเลยสักหยด
ครับผม
ซึ่งมันก็ดีนะฮะแต่อาจจะติดอยู่ที่อย่างหนึ่งครับ
ครับ
เวลามีตัวพัดลมติดมาเนี่ยเวลาเคลื่อนเมาส์มันเหมือนกับความรู้สึกมันเคลื่อนไม่ค่อยสะดวกอย่างที่คิดมันเหมือนกับมันมีอะไรมาเกะกะอยู่แล้วน้ำหนักที่มันมีเพิ่มมากขึ้นอีกจากตัว
ค่ะ
ครับ
พัดลมเนี่ยทำให้รู้สึกว่ามันมันมันขยับลำบากมากขึ้นอันนี้จะเป็นที่ตัวผมเองก็ได้เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเรื่องของดีไซน์นะครับ
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็คือดีไซน์ plain ๆเหมือนกับ Black Element ตัวแรกเลยเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องขอบอกอะไรมากจัดคะแนนไปเลยเรื่องดีไซน์นะฮะสำหรับเมาส์
ค่ะดีไซน์ค่ะ
ครับ
ตัวนี้
พี่จักร
ผมให้ แปด G point ครับผม
ไอ้ยะ อ้าว
แล้วก็สเปคกันบ้าง
ครับ
อันนี้ Black Element ปกติแล้วถือว่าเป็นรุ่นใหญ่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ของทางเมาส์ของ Tt eSPORTS อยู่แล้วด้วย
อืม
งั้นผมให้ไปนะครับผมเรื่องของสเปคนี่ผมให้ เก้า G point สเปคให้
ไอ้ยะ โอเค
แล้วความน่าใช้ล่ะคะพี่จักร
เก้า ความน่าใช้เลยฮะ ก็ผมว่าอันนี้มันเฉพาะกลุ่มมากกว่านะ
อ่ะ
บางคนที่มันเขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของเหงื่อออกที่นิ้วมือหรืออะไรเงี้ย
ครับ
เขาอาจจะไม่ได้ต้องการเมาส์ที่มีพัดลม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมอาจจะให้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าผมก็นับถือกับไอเดียที่ดีมากๆแบบนี้นะฮะความน่าใช้ครับผมขอให้
ครับ
เจ็ด G point ครับผม
โอเค
ก็รวมทั้งหมดนะฮะก็แปดเก้าเจ็ด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมผมให้ แปด G point
ไอ้ยะ
นี่ก็ถือว่าเป็นชิ้นแรกเลยใช่ไหมฮะที่เรามารีวิวกันในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่เป็นไงคะกับสินค้าชิ้นแรก
ครับ อ่ะ
โอเค
โอ
เพื่อนๆคง้โอเคเหมือนกันนะฮะ
ใช่แล้วถ้าอยากจะดูสินค้าชิ้นต่อไปติดตามช่วงหน้าอยากจะรู้ว่าเป็นอะไร
อืม
ครับ
อย่าลืมตามมานะคะ
โอเคครับอ่ะเก็บ
yeah เอามาเป่าหน่อยมาเป่าหน่อย
อ่ะถือเปล่าเปล่า
เอาเปล่าเปล่าเปล่า
ทีละคนสิเล่นทีละคนสิ
เอาละ
เอาเหรอ
ฉันเล่นก่อนสิฉันเล่นก่อนสิ
อ่ะถือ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 